เรื่องโครงการหลักๆที่รัฐบาลได้วางไว้กับ สี่ เดือนทำทันทีมาถึงเรื่องนี้ครับรัฐบาลได้เดินหน้าขับเคลื่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจในทุกมิติโดยเฉพาะการฟื้นฟูความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวโดยทางด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนประชาชนเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วก็ใช้สิทธิ์ในโครงการเที่ยวดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยโครงการนี้ได้เปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดานำค่าใช้จ่ายด้านที่พักในโรงแรมโฮมสเตย์ไทยที่พักที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มรวมไปถึงค่าบริการของร้านอาหารที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต นะครับมาหักลดหย่อนภาษีได้ สองหมื่น บาทครับ
ค่ะ
โดย หนึ่งหมื่น บาทแรกเนี่ยใช้ใบกำกับภาษีแบบกระดาษนะครับหรือใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ A-Tax Invoice นะครับ
e-tax e-tax
e-Tax Invoice นะครับและอีก
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทหลังเนี่ยให้ใช้ e-Tax Invoice เท่านั้นครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเดินทางท่องเที่ยวในเมืองรองเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ลดหย่อน สิบ หนึ่งจุดห้า เท่าลดหย่อน หนึ่งจุดห้า เท่านะ สูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับจากการจ่ายจริงไม่เกิน สองหมื่น บาทส่วนการท่องเที่ยวเมืองหลักเนี่ยลดหย่อนได้ หนึ่ง เท่าเมืองรอง หนึ่งจุดห้า เท่าและเมืองหลัก หนึ่ง เท่าสูงสุดก็ไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ
ค่ะ ส่วนภาคธุรกิจนิติบุคคล บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการจัดอบรม หรือสัมมนาภายในประเทศในช่วงเวลานี้มาหักรายจ่ายได้เพิ่มด้วยเช่นกัน โดยต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต แล้ว และได้รับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นกันนะคะส่วนกรณีค่าขนส่งก็อนุญาตให้จ่ายให้แก่ผู้ที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ แต่ต้องมีใบรับอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ใบ e-receipt เนี่ยค่ะ เป็นหลักฐาน โดยสามารถหักรายจ่ายในเมืองรองได้สองเท่าของรายจ่ายตามจริง และในพื้นที่เมืองหลักหักรายจ่ายค่าขนส่งนะคะ ได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายที่จ่ายตามจริงค่ะนอกจากนี้ยังมีมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการโรงแรม สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการต่อเติม หรือปรับปรุงทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับกิจการ หักรายได้ เอ้ย หักรายจ่ายได้สองเท่าของค่าใช้จ่ายจริงเช่นกัน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเที่ยวดีมีคืนช่วงนี้ก็
ครับ
เชิญชวนให้ออกไปเที่ยวกันนะคะ
อืม
ใช้สิทธิ์กันได้ลดหย่อนภาษีกันนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด